Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสี่ Work Life Survival Guide คู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งาน เต็มอิ่มกับ เก้า Session สี่ Workshop และ Speaker แถวหน้าของเมืองไทยอีกมากกว่า สิบห้า ท่าน พบกัน ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ณ ไบเทคบางนา ห้องพิรัตฮอลล์ สองสาม สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง สิบ Event ครับ
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ และวันนี้ผมเอาบทความจาก Alfie Das Medium ชื่อ Nine Unwritten Social Rules Everyone Should Know นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคุณไปบ้านใครสักคนหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาพูดว่า โอ้ มันเริ่มดึกแล้วนะหรือแบบเออมีเรื่องต้องต้องทำพรุ่งนี้อะไรแบบนี้เจ้าของบ้านพูดนะครับต้องรีบกลับเลยนะนะฮะเพราะว่า มันเคยมีสถานการณ์บางทีที่แบบเพื่อนมาบ้านเราแล้วก็คือแบบไม่ยอมกลับอ่ะแล้วเราก็มีธุระพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งมันอันเนี้ยเป็นสิ่งที่บางทีบางทีคนขี้เกรงใจอ่ะเจ้าของบ้านขี้เกรงใจก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่นั่นนะฮะก็ก็ปล่อยไปนะครับไม่ดี แต่ไม่ดีไม่ดีเป็นมารยาทที่ไม่ดีเราถ้าเรารู้ตัวต้องกลับเราเป็นแขกนะอันที่สองคือ ถ้าคุณ offer แอลกอฮอล์ให้ใครแล้วเขาปฏิเสธนะครับอย่าพูดซ้ำรอบสองเลยนะอืมคือปกติเขาอาจจะดื่มก็ได้นะมันแต่วันนั้นเขาไม่ปฏิเสธไม่ดื่มเนี่ยอย่าพูดซ้ำรอบสองโตแล้วนะฮะใครใครจะดื่มก็ดื่มไม่ดื่มก็ไม่ดื่มนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับเวลาคุณอยู่ในอันเวลาไปนึกนึกสภาพปาร์ตี้บ้านนะ ต้องระวังว่าคุณเกะกะขวางทางใครอยู่หรือเปล่าบางทีเรายืนคุยกับใครอยู่เนี่ยเราไม่ได้ดูนะว่าเราขวางทางคนอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คนที่แบบผมสังเกตดูนะว่าคนที่ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆเขาจะเขาจะระวังเรื่องพวกนี้มากเล็กน้อยมากจริงๆนะครับข้อต่อมานะครับอย่า ชวนใครหรือว่า plan ใครเนี่ยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะชวนจริงๆในอนาคตนะครับ เช่นผมบอกว่าคราวหน้ามาปาร์ตี้กันเดี๋ยวผมจะปาร์ตี้เชิญถ้าคุณไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะชวนเขาจริงๆอย่าพูด นะครับเพราะว่าบางคนเขาคิดนะแล้วมันมันค่อนข้างเจ็บปวดเหมือนถูกเขี่ยออกจากกลุ่มอะไรแบบนี้นะครับอีกการหนึ่งนะครับ อย่าเหมือนกับวิจารณ์คนที่แบบยิ้มเยอะไปหรือหัวเราะเยอะไปหรือบางคนแบบว่าหัวเราะเยอะไปแบบเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือจริงๆเนี่ย การทำแบบนั้นซึ่งมันมีคนชอบทำนะบางทีแบบเวลาแบบหัวเราะเยอะๆแล้วโอ้โหเป็นอะไรแบบเป็น แบบ หัวเราะเหมือนจะเป็นบ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จริงๆอ่ะเวลาคนเราหัวเราะเนี่ยนะครับมันคือมันเป็น release ของความสุขเราไม่ควรจะไปขัดด้วยประการทั้งปวง นะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่า ให้เคารพ สถานที่นะฮะโดยภาพรวมของสถานที่ ยกตัวอย่างนะครับ มันมันจะมีแบบบางทีเนี่ยเวลาผมไป ไปคอนโดเพื่อนนะครับแล้วก็เราดื่ม เหล้าเนี่ยวิสกี้อย่างเงี้ยนะ หรือน้ำก็แล้วแต่ที่มีน้ำแข็งเนี่ยนะครับไม่ควรวางบนโต๊ะ เพราะว่าบางทีมันเป็นรอยมันโต๊ะไม้โต๊ะอะไรมันเป็นรอยแล้วบางทีไม่ได้นึกถ้าจะวางก็ต้องมีที่รองเสมออันนี้เราต้องเป็นหน้าที่เราคือเจ้าภาพเขามีปัญญามันนั่ง เอา ที่รองมาให้เราตลอดเวลาได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำเองอันนี้มันเป็นการเคารพสถานที่นะครับ คอนโดบางบางคนเนี่ยนะฮะ ถ้าผมไปคอนโดที่มันเฟอร์นิเจอร์มันขาวมากๆเลยเนี่ยนะบางคนคอนโดเขาใช้เฟอร์นิเจอร์แบบขาวนะฮะแล้วก็เป็นผ้าด้วยเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ดื่มของที่เป็นมีสีเลยก็คือจะไม่กินไวน์แดงเพราะไวน์แดงมันอันตรายมากนะครับถึงแม้ว่า เจ้าบ้านจะเสิร์ฟนะแต่เราอ่ะไม่อยากจะเป็นคนทำไวน์หกใส่โซฟาเขาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเล็กๆน้อยๆนะครับอย่ากินเยอะเกินไป อาหารนะเวลาเขาเสิร์ฟอาหารเนี่ยกินเยอะเกินไปเพราะว่าเราต้องเก็บไปแบ่งให้คนอื่นด้วยในกรณีที่เขาไม่ได้เสิร์ฟเป็นจานๆนะครับเวลาเขาอาจจะเป็นแบบบุฟเฟ่สไตล์หรืออะไรแบบนี้นะฮะ เราก็ เวลาอยู่ใน conversation เนี่ย ให้พยายามให้คนอื่นพูดเยอะๆนะครับอย่า อย่าอย่าพูดแต่เรื่องตัวเองข้อต่อไปคือถ้าเกิดว่าใครก็ตามเนี่ย เหมือนกับขับรถพาคุณไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งอาจจะไกลนะฮะ คุณควรจะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับขอออกค่าน้ำมัน นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาปฏิเสธก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ยังควรจะต้องออกนะครับ ข้อต่อมา ถ้าเกิดว่าใครกดลิฟต์หรือเปิดประตูให้คุณนะครับ ขอบคุณเขานิดนึงนะฮะเป็นมารยาทที่น่ารักมากนะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือแม้ว่าคุณจะดูเหมือนมึนๆคือบางทีเนี่ยเวลาเราเห็นแถวแล้วเราสามารถมึนๆเข้าไปตัดแถวได้เช่นไอ้แถวเวลาขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าทำให้ให้รู้ให้รู้ว่า นี่คือการแทรกแถวเนี่ยอย่าทำนะครับมันมันมันไม่น่ารักบางทีคนอื่นมองอยู่เขาก็จะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่แบบไม่ดีรวมถึงพูดถึงขับรถด้วยนะนะฮะพยายามอย่าทำนะครับนี่ก็เป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆที่นะครับเป็นการอยู่จะทำให้คนเราอยู่ร่วมกันอย่างอย่างสันติมีความสุขมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที